สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ จากร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะคิดถึงลูกค้ามากๆนะไม่ได้รีวิวนานเลยนะคะ ก็แนะนำลูกค้านะคะ พาลูกค้ามาดูชมนะคะ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ค่ะ คันนี้ปี ห้าหก นะคะ ยางหน้าใหม่นะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่เลย ให้ดูกันชัดๆเลยว่าใหม่จริงค่ะ อันนี้ก็ติดโคลนนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะลูกค้าแต่ว่าตัวนี้ได้ยางหน้ายางหลังใหม่นะคะ ใหม่จริงจ้ะนะคะ เป็นรถเก็บงานแล้วนะคะคันนี้เป็นรถเก็บงาน สีสันสวยๆแดดแดดร้อนมากนะคะ อ่ายางหน้าก็ใหม่เช่นกันนะดอกยางอยู่ครบนะคะ เป็นรถเก็บงานนะคะ เก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมให้กับลูกค้าได้เลยค่ะพร้อมพร้อมขับขี่นะคะ พร้อมใช้งานค่ะคันนี้ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะ ชั่วโมงพันกว่าชั่วโมงนะคะ นิดเดียวไม่เยอะนะคะ ราคาเบาๆไปเลยนะคะสามแสนสามสามแสนอ่าเก้าหมื่นเก้าพันบาท ขออภัยนะคะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ปีห้าหกค่ะนะคะรถคันนี้ได้อุปกรณ์ใบดันผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะ ผานหลังลูกค้าเลือกเองได้ตามใจชอบนะคะ ให้เหมาะสมกับงานหน้างานแล้วกันนะว่าจะใช้งานอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ มาดูมาชมกันได้ค่ะ มาลองขับขี่กันได้นะคะ ที่ร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็อยู่หน้าร้านเลยนะคะ รีวิวคันนี้ให้ดูก่อนนะคะ สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ ดี ที ปี ห้าหก นะคะ เก็บงานสีสันสวยมากค่ะนะคะ ออกมาสีสันสวยมาก พร้อมใช้งานค่ะนะคะ ชั่วโมงน้อยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ร้านหรือว่าโทรติดต่อสอบถามกันได้ค่ะนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สี่ หก เจ็ด ห้า ห้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะสองเบอร์นี้ทักไลน์ได้มาได้นะคะ Facebook นะคะไลน์ ทางทุก ทุกๆช่องทางค่ะลูกค้าที่ สามารถติดต่อเราได้หมดเลยนะคะร้านเราไม่มีมัดจำนะคะ ไม่มีโอนมัดจำก่อนนะคะ ลูกค้าต้องมาดูรถเองก่อนนะคะ สนใจค่อยว่าค่อยคุยกันเนาะเรื่องต่อรองราคากันได้จ้ะนะคะ เงื่อนไขแบบไหนนะคะ ลองมาคุยมาพูดคุยกันได้ มาคุยกันข้างในร้านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ พบกันได้นี่ค่ะถนนนะคะเป็นสายสองสี่รถผ่านตลอดนะคะ หน้าอำเภอเลยนะคะเยื้องๆกับเทศบาล นะคะ ก็แวะมาดูมาชมกันได้นะคะในยางหน้าใหม่ก็คุ้มละยางหลังอ่ายางใหม่สี่เส้นอ่ะพูดง่ายๆยางใหม่สี่เส้นแล้วนะชั่วโมงน้อยอ่ะให้ดูชั่วโมงก็ได้ นะคะ ก็มาเยอะนะคะ พร้อมใช้งานไปเลย นะเป็นรถเก็บงานแล้วนะคะย้ำๆกันไปเลยเป็นรถเก็บงาน เชิญแวะมาดูมาชมกันได้ค่ะ ร้าน เค เอส แทรกเตอร์ นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ